สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ด้อมแพนด้านะคะ ชาลีกามินนะคะ ทุกคน ทุกคนคงจะเห็นใน TikTok ไปแล้วนะคะ หรือว่าในช่องของแม่เพชรไปแล้วนะ ถึงความสวีทความหวาน ของกามินนะคะมาได้ 2-3 วันแล้วนะทุกคน คือเบาหวานเข้าตานะคะ เบาหวานเข้าตานะคะ มีความสุขมากๆ เมื่อคืนน้องไลฟ์ขายของช่วยกันนะ ขายช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนตอนที่แม่เพชรดูนี่ประมาณ คนซื้อประมาณ 200 กว่าคน 200 กว่าคนก็กล่องหนึ่ง 550 แล้วก็มีเซ็ต 1,300 อีกนะคะ ทุกคนคือยอดน่ะรวมดูตอนนั้นก็คือแสนกว่าแล้วนะคะ ยังไม่จบไลฟ์ตอนนั้นยังไม่จบไลฟ์นะคะ ทุกคนถือได้ว่าปังมากแล้วก็คือ ทั้ง <coughs> น้องทั้งสองก็คือดูเป็นธรรมชาตินะ ดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะคะ คือ ด้อมของเราก็ตลอดระยะเวลานี้ก็คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะด้อมแพนด้านะคะ แล้วก็มีหลังจากการไลฟ์น้องก็ให้ดูบรรยากาศชิลๆนั่งเล่นนะ ที่บ้านน่าจะที่บ้านคูบอนนะคะ ทุกคนกามินน่าจะพักที่นั่นนะ แล้วก็ มีการ มามีนะคะ เรียกแม่ของชาลีว่ามามีก็คือ น่าก็คืออยู่กับครอบครัวของ ชาลีนะคะ ทุกคน ก็มีการอุ้มหลานอยู่กับอาเธอร์อยู่กับ สมาชิกครอบครัวของชาลีทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นที่แน่ ๆ แล้วว่า สไปเกาหลีนะสไปเกาหลีนะคะ สไปไทยนะคะไม่ สไปไทยนะคะก็ คือกามินแน่นอนนะคะ <chuckles> กามินแน่นอนนะคะ บรรยากาศอบอุ่นน่ารักครอบครัวกับชาลีน่ารัก ต้อนรับกามินได้แบบดีมากๆเลยนะคะ คือมารอบนี้นี่คือมันชัดเจนมากคือชาลีไปรับด้วยตัวเอง ครั้งก่อนให้คุณแม่ไปรับ รอบนี้คือชาลีไปรับด้วยตัวเอง แล้วก็ กามินก็ใช้ชีวิตอยู่กับ ครอบครัวของชาลีนะคะ น่าจะพักแถวนั้นแถวนั้นนะคะ ทุกคนแล้วหน้ากล้องก็คือยังหวานขนาดนั้นนะ หน้ากล้องคือหวานขนาดนั้น แล้วหลังกล้องจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่ชาวด้อมรอคอยนะคะ ก็คือเมื่อไหร่ชาลีจะขอเป็นแฟนกับน้องนะ ซึ่งก็มีแอบลุ้นแอบตุ๋ยกันหลายรอบมาก แต่ก็ยังนะคะ แล้วคือนายหญิงของเราข้ามน้ำข้ามทะเลมา ไกลสักขนาดนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวคืนนี้รอลุ้นกัน เพราะวันนี้มันเป็นวันที่ 14 นะคะ ทุกคนรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ แล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องแม่เพชรไว้ เพราะว่าแม่เพชรจะลง ภาพหวานๆนะ ลงเป็นคลิปไม่ได้ ลงเป็นภาพหวานๆแล้วคือ ชาลีตาถึงมากๆ กามินคือสวยมากๆ หน้าสดยิ่งสวยนะคะ ผิวดีมากแล้วก็สวยมากๆ น่ารักมากๆ ไม่มีที่ติเลยแบบ เหมือนเด็กอะอายุ 31 แล้วแต่คือหน้านี้เหมือนเด็กเลยนะคะ เหมือนผิวเด็กเลย โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟินต่อเนาะด้อมแพนด้าทั้งหลาย